ได้ทั้งมวล
บรรยายให้น้องร้องคนเดียว
ที่
บรรยายให้น้องร้องคนเดียว ปวดฉี่
จะไทย
น้องมีฉี่ใช่
ชาลัด ผัดไทย
อ่ะช่วยน้องหน่อย
ไหว้ได้ทั้งมวล
อ่ะอลัน
ปิดอีโคเหอะ
เหมือนสัมภาษณ์เลย
อ่ะพี่รันร้องมั้ง
ตืดตืดตืด ฟ้า The way oh what fun it is to ride in a one house วันเพ็ญเดือน12
เฮ้ย
จึงทำให้เราสุขใจ
ไม่เคย มี
เอาเพลงนี้ของลินเหรอ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
อะไร
อ่ะเจ๊ยกเจ๊ยก
แมงมุมลายตัวนั้น
ดีไปเรียกคนมาดูนะ ร้องเพลงเก่ง อากงไม่ไปมาดูเลย
มันรีบไต่ขึ้นฟ้า
โอ้ยเสียงแหบเสียงแหบ
มันรีบไต่ขึ้นฟ้าฮัลลัน ว้าวว้าว ก็ออกละเว Oh what fun it to ride อันนี้ร้องเพราะไหมเพราะนะ ต้องเชียร์น้องด้วยนะ Jingle Bell อ๋อละเว เต้นรำยังเต้นรำมา เบสเหรอกู๊ดสิ ร้องเพลงดิ
หลายเพลงด้วยร้องได้หลาย
ร้องเป็นเหรอ
อ่า
เพลงด้วย
หนูมาลีหนูมาลี
ไม่เป็น
หนูมาลี
เร็ว เตียงเตียงโอ๊ยไม่เห็น
Baby shark doo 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 baby shark doo doo doo
ทำไมแอร์ต้องเปิดอย่างนี้ฮะ
พอใจ better
จริงๆ
ร้องเพลงกันเสร็จแล้วเข้าคลาสโยคะต่อเลยค่ะ ไม่ได้เดี๋ยวลื่น
มาครบ
โอ้แล้วเขาอย่างนั้นมันก็น่าจะทำได้ทุกคนนะอย่างเงี้ย
นี่ โอ
พอใจ้ขี้อวดพอใจขี้อวดขี้อวดบ้าอะไรตัวเองทำไม่ได้ก็บอกเถอะ
โอ้สุดยอด
อวดพอใจ
โดดด้วยยังไงล่ะ เน่
อะไรอลิน ลุย
อันระวังนะ
เฮ้ยระวังระวังอ๋อท่านี้ เอากรรมการเช็คกรรมการเช็ค
โอ้ย
อ๋อท่าโยคะนี่ท่า
ใช่
อ๋อท่ายืด
ยืดเหรอ
ยืดหลังขา
อ่า
ยืดหลังขา เป็นไงล่ะ
อะไรต่ออีกอ่ะ มาเล่น
ไม่จะปากวางเดี๋ยวหลัง
อ่า
มาเล่นลองทำแบบนี้
ชาชาชา น้อง
โอ้
เฮ้ย
แข็งแข็ง
อ่ะ
ฟังอาม่านะ
ครับไม่ทำ
เนี่ย
ปล่อยน้องสิปล่อยน้องปล่อยน้อง
ทำนั่นนะมันพอใจเสียเลยนะรู้ไหม
อืม
หนูไม่ได้กดตั้งหน่อย
ไม่ได้นะ
กดชัดๆเฮ้ยน้องถึง
ถึงด้วยเหรอ
ไอ้เฮ้ยเจ็บ
โอ้โหนี่